ให้แน่กะแต่พ่อปู่ใจดีและมีศีลธรรม
ยำยาดาวเบา อยากหิวกระเป๋า จากไป แต่ย่านสามีเสียใจ อนาคตที่ไป บ่งาม สะพายจนจนแถมผู้ให้อย่าบ่มักนำนิดหน่อยๆก็ปล่อยหาตามเฮ็ดหยังนำบ่เคยถูกใจ
กินข้าวคำใด กะเที่ยวเว้าใส่แดกดัน จังสีจังสันเฮ็ดแนวกินบ่ถึกใจหาย ต้มไก่บ่แซ่บปนกะจางตำแจ่วเผ็ดไป คันบ่คิดเห็นหน้าลูกสาย สิหงายพาเข้าใส่เพิ่น
น้อยใจ แม่ย่าแต่ยอมก้มหน้าทนไป พยายามบ่เอาหูใส่ อยากจมคำใด ก็เสิน ลูตอนสามี สิทำดีชนะใจ เพิ่นสิอดทนจนกว่าสิเอิ้นลูกไผยาอีลาคำ แพ้ กินข้าวคำใด กะเที่ยวเว้าใส่แดกดัน จังสีจังสันเฮ็ดแนวกินบ่ถือใจหาย ต้มไข่บ่แซ่บปนกะจางตำแจ่วเผ็ดไป คันบ่คึดเห็นหน้าลูกสาย สิหงายพาเข้าใส่เพิ่น
น้อยใจ แม่ย่า แต่ยอมก้มหน้าทนไป พยายามบ่เอาหูใส่ อยากจมคำใด ก็สร้าง รู้ตนสามี สิทำดีชนะใจ เพิ่นสิอดทนจนกว่าสิเอิ้นลูกให้ยาอีลาคำแพ้
ร้องวันนี้แห้งดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นก็มื้อนั้นอีกเนาะ มื้อนั้นน้องบ่สบาย แม่นบ่ บ่แม่นเคยร้องแล้ว
สวดสวดเนี่ยพี่น้องเฮาสวดสวดแน่
ขอบใจเด้อ
<laughs> โอ้ยลูกไผ่ อ่า
ลูกไผ่ว่าซั่น
จากอ๋อแต่ว่าบ่ทันได้ว่าดอกตอนนี้เป็นลูกสาวอยู่พี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป อืมเอาไปเอาฮะ
บ่ได้ บ่ได้เป็นลูกไผ่เป็นลูกสาวก็ได้เด้อ
อืมเอาอย่างนี้ลูกการเวลาการเวลาเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องทั้งบ้านบอกก็สิรุ่นยางคักว่าสันดอก <laughs> พี่น้องเฮาการเวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็หลายๆอย่างนะคะเนาะลูกเนาะเอาค่อยเป็นค่อยไปลูก
ดูอันนี้ม่วนแล้วคอมเมนต์ม่วนกว่า